เทศน้อยคนนี้น่ารักจังเลย
เชิญครับเชิญครับอีกสองคนครับมาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ พระองค์เจ็ดแผ่นดินเจ็ดท่าสันนิธานสัสื่อสารชาติไทยยิ่งใหญ่นิรันดร์ อุทยานราชภัฏเปิด8 โมงเช้าเป็น6 โมงเย็นค่ะ เนื้อที่มี300ต้นตาลฟ้า มีผลมีลูกไม่สามารถทานได้ค่ะ ต้นตาลฟ้าเป็นต่างระดับค่ะ เดี๋ยวรถจะไปจอดบรรยายอย่าเพิ่งลงจากรถนะคะ
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบุรยกษัตริย์แห่งสยาม ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ และพระราชทานนามว่าอุทยานราชภักดิ์ อุทยานนี้สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับ พระบรมราชานุสาวรีย์จากซ้ายไปขวาครับ องค์ที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงสร้างชาติสร้างเมืองเรืองอาราม สร้างอักษรปรากฏดูงดงามทั่วเขตคามตถาสาธุการ พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้องอาจเกรียงไกรเกรียงไขคามก่อกู้ชาติกลับเป็นไทยในก่อนการ สร้างตำนานยุหัตถีสีชาติไทย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างชาติตามแนวทางอย่างยิ่งใหญ่ เปิดการทูตการค้าพาก้าวไกลสร้างหลักชัยเปิดบ้านสานสัมพันธ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อกู้ชาติสร้างพาราประชาสรรค์สถาปนากรุงธนบุรีศรีประจันเป็นขอบคันเมืองหลวงปวงประชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เก่งองอาจเจ้าทหารผู้ชาญกล้า สร้างกรุงเทพยิ่งใหญ่ในพาราจิตสถาพุทธศาสนาธรรม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรู้ทั่วเป็นปราชญ์ฉลาดล้ำดาราศาสตร์รู้แจ้งแสดงนำแถลงคำไตรทักษ์ประจักษ์จริง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราชทรงเลิกท่าสร้างสุขคืนทุกสิ่ง สร้างประเทศด้วยเขตคามตามอ้างอิงมิเคยทิ้งถวยราชชนชาติไทย พระบรมราชานุสาวรีย์ทั้ง7องค์นะครับ สร้างด้วยจากเนื้อโลหะสวิตนอก มีความสูงเมื่อรวมฐาน 13.9 เมตร มีความใหญ่ 7.9 เท่าขององค์จริง และแต่ละองค์นะครับหนัก 40 ตันครับ หรือ 40,000 โล ผ่านที่เห็นซ้ายขวานะครับ ชื่อว่าผ่านแว่นฟ้าครับ และเขาด้านหลังของพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ชื่อว่าเขาใหญ่ครับ
หลังจากมาถึงอุทยานราช
ครับ
ไปตามปกตินี่มาเที่ยงคืนมันจะเข้าบ้านนี่แหละ
40,000 โล ผ่านที่หกได้ฝานะครับ ชื่อว่าเขาแม่ฟ้าครับ และเขาด้านหลังของพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ชื่อว่าเขาใหญ่ครับ
ขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมชมอุทยานราชภักดิ์ ถ้าผู้บรรยายผิดพลาดอาการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห จ้า ให้อภัยค่ะ
ช่วยตบมือเป็นกำลังใจให้มัคคุเทศก์น้อยด้วยนะครับ เขาอยากจะพูดกับ เขา ลูกผมเขาอยากจะกล้าแสดงออกครับก็เลยหัดให้เขาพูดครับผม
มีเต้หน่อย
ผมครับผมครับ
โอ้โหน่ารักจังเลยเก่งเก่ง จ้า
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ